สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับน้องอีกแล้วนะคะ น้องมิตซูสายลุย Channel นะคะ วันนี้เราเอารถอะไรมาฝากกันนะคะ มาดูด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้จะ 4 ประตูต่อเนื่องหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นรุ่น Double Cab Plus 2.4 ตัว Prime เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 938,000 บาทนะคะ แล้วตัวนี้ถ้าเป็นสีขาวบวกเพิ่ม 10,000 บาท ก็จะเป็นราคา 948,000 บาทนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วมาดูกันว่าตัวนี้ของแต่งของแถมหรืออุปกรณ์เพิ่มเติมมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ดูทางนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดแต่งที่เน้นเป็นชุดแต่งศูนย์ทั้งหมดนะคะ ของแท้ 100% ทุกชิ้นค่ะ ค่ะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูรายละเอียดที่มากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าปกติจะไม่ได้อธิบายในสเปครุ่นของรถรุ่นนี้นะคะ แต่คันนี้มันไม่มีของแต่งเยอะ ก็เลยจะเอาเวลาที่ปกติเราจะต้องไปอธิบายของแต่งนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาอธิบายรถคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ที่เรียกกันว่าเป็นตัว Prime น่าจะเป็นตัวเขาจะเรียกว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะ ก็คือเป็นตัวรองจาก Ultra อีกทีหนึ่งรุ่นรถจะมีทั้งหมดคือ Pro Prime Ultra นะคะ อันนี้ลูกค้าอาจจะยังไม่คุ้นหูกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวใหม่มันถึงจะเป็นสเปคนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น Prime ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้มาจากโรงงานนะคะ และตัวนี้นะคะ ไฟหน้าของเราก็จะเป็นไฟ LED เช่นเดียวกันนะคะ ให้แสงสว่างที่เป็นแสงสว่างมากขึ้นที่เป็นแสงสีขาวนะคะ ไม่ใช่แสงสีเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟตัดหมอก ตัวนี้มาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ และมาดูกันว่าด้านหน้าที่เราแต่งไปคือเพิ่มเติมอะไร แต่เป็นชุดของศูนย์ทั้งหมดนะคะคันนี้ต้องบอกอย่างนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้คำว่า Mitsubishi ที่เป็นสีโครเมียมนะคะ สวยๆเงาๆแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะครอบ ตัว C แบบนี้ ก็จัดให้นะคะ ตัวนี้ใส่เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้มันรับกันกับตัวคิ้วล้อ มาดูต่อกันที่คิ้วล้อของเราค่ะ ตัวนี้คิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อแท้จากโรงงานเลย จะเป็นแบบนี้มันเลย และมาต่อกันที่ตรงนี้ อันนี้คือจะต้องแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้า ที่ติดตามรับชมนะคะ ทราบนิดนึงว่าจริงๆแล้วล้อจะไม่ใช่ล้อตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้คือ ลูกค้าขอมาว่าอยากใส่ล้ออัลต้า ถ้าใครสนใจก็สามารถแจ้งได้ แต่ต้องรอจังหวะด้วยว่าน้องมีล้ออัลต้าให้เปลี่ยนหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือมันได้จังหวะพอดีกับการที่ มีล้ออัลต้าของลูกค้า turn นะคะ ลูกค้าก็จะได้ตัวนี้ไป โอเค แล้วก็ ตัวนี้ก็คือขอบ 18 นะคะ ยางจากโรงงานเป็นยาง Bridgestone แบบนี้เลยนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 26560 R18 นะคะ เป็นยางจากโรงงานมาเลย แล้วก็ตัวกาบข้างของแท้โรงงานนะคะ ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าตรงนี้มีอะไรบ้างเนาะ อันนี้อธิบายตัวติดรถมาก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นตัวพรามกระจกจะสีโครเมียมแบบนี้ และมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ และตัวนี้นะคะติดคิ้วกันสาดแท้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่า คาร์บอนเสากลางนะคะ ตัวนี้เราก็ติดให้ลูกค้าเป็นของแท้ศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้จะมีแต่แบบแท้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเป็นคน fix เรื่องนี้มากนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบ้ามือแท้ของไททันเช่นเดียวกัน แล้วมือจับนะคะ ถ้าเป็นของรุ่นตัวพรามมือจับก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ และเป็นกุญแจ KOS ซึ่งจะใช้ สามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อปลดล็อกหรือเพื่อล็อกได้นะคะ ถ้ากุญแจอยู่ห่างจากตัวรถไม่เกิน 70 เซนติเมตรนะคะ มาดูต่อกันที่ด้านล่าง ตัวนี้นะคะ บันไดติดรถมาจะเป็นบันไดสีบรอนซ์เงินเนี่ยค่ะ แต่งบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรบันไดจะเป็นสีดำตัดกับบรอนซ์เงิน มาต่อกันที่ด้านหลังเลย ตัวนี้เป็น roll bar แท้มิตซูบิชินี่ชัดเจนนะคะ ใครว่าไม่แท้เนี่ย <laughs> จะเถียงได้ไหมนะใครว่าไม่แท้เนี่ยมาสิ ตัวนี้นะคะก็เป็นครอบฝาถังน้ำมันเป็นไททันของแท้อีกเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นลายรังผึ้งซึ่งเขาเรียกกันว่าลาย honeycomb นะคะ ที่อยู่กับกระจังหน้าของไททันตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะเวลาใส่ล้อขอบ 18 แล้วมันก็จะเหมือนตัวอัลต้านะคะ มาดูต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ตัวติดรถมา ก็คือจะ เป็นตัวนี้จะเป็นกล้องนะคะ เป็นกล้องหน้าหลัง เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ไหมอ้วน กล้องหลังอย่างเดียว ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ ก็จะมีนี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ และก็จะมีที่ล็อกกุญแจฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ LED ท้ายแบบนี้ แล้วให้ดูตรงนี้นิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟ LED เช่นเดียวกันโคมหลังของไฟท้ายรถตัวพรามนะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ และกันชนท้ายของเรานะคะ ก็จะแต่งด้วยสีดำกับบรอนซ์เงินอีกเช่นเดียวกัน อ่ะสำหรับคันนี้เห็นไหมคะว่าไม่มีอะไรมากเลย ก็ เดี๋ยวน้องจะพาดูด้านในกันด้วยนะคะ ไปค่ะ ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ จะมองเห็นไหมนะ ตอนนี้คือที่เรารีวิวอะค่ะ มันเริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 18.10 นะคะ แต่วันนี้ลูกค้านัดรับตอนค่ำๆนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่ะ ขออนุญาตเริ่มจากสตาร์ทเลย ปุ่มสตาร์ทของเรานะคะ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ หน้าปัดของเรานะคะ เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ขนาด7 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย พอดีเราไม่ได้ปิดประตู มันก็จะโชว์ว่าประตูทั้งสองข้างไม่ได้ปิดนะคะ แล้วก็สถานะเกียร์อะไรก็พร้อมอยู่อย่างนี้เลยนะคะ โอเค หน้าจอของเรานะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้หน้าจอจะเป็นขนาด 10 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ และปุ่มตัวนี้นะคะ จะเล่นเป็นเหมือนเปียโนนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้แต่ไม่ได้แยกนะคะ ตัวนี้เป็นออโต้ที่เรียกว่าแอร์ออโต้แต่ไม่ได้แยกส่วนสองข้างนะคะ มันมืดแล้วอะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย โอเค แล้วก็มาปิดท้ายกันที่เบาะหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะ ถ้าเป็นรุ่นพรามและตัวช่องเก็บสัมภาระจะเป็นแบบมีฝาปิดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็พามาดู 4 ประตูกันอีกแล้วนะคะ แล้วต้องขอบคุณพี่ๆที่ดูมาจนจบนะคะ ก็ฝากด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้น้องหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของน้องมิซูสายลุยด้วยนะคะอ่ะแล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าน้องพาไปดูรถรุ่นไหนแต่งแบบไหนแล้วก็ส่งมอบที่ไหนเดี๋ยวไปชมกัน แต่สำหรับคันนี้นะคะ 4 ประตูตัวพราม เกียร์ออโต้ราคา 946,000 นะคะ แต่งเป็นชุดแต่งแท้ของมิซูนะคะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ